อิงสวัสดีค่ะ อิงพาท่านผู้ชมมาดูสิ่งมหัศจรรย์สิ่งนี้นะคะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร อาอิงก็ยังไม่ทราบ สาเหตุนะคะว่า เกิดขึ้นมาในลักษณะไหน ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ ลองดูใกล้ๆนะคะ มันเหมือนกับดอกไม้ เป็นดอกบอกไม่ถูกนะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็เป็นทรงกลมนะคะ เป็นพุ่มค่ะ เป็นดอกนะคะอิงเจอได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะว่าได้มาจากไหน แล้วก็เป็นสิ่งไหน แล้วก็คืออะไรนะคะ ช่วยตอบหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอิงพาท่านผู้ชมมาดูนะคะ ในถังตรงนี้ค่ะ จะเป็นถังน้ำหมักของอาหญิงนะคะ มันก็จะตั้งอยู่อย่างนี้ค่ะ ก็จะคว่ำอยู่อย่างนี้นะคะ ซึ่งอาหญิงได้ทำน้ำหมักตัวนี้นะคะ เป็นว่านหางจระเข้นะคะ ก็สับๆเอามาแช่ไว้ค่ะ แช่น้ำเฉยๆนะคะ ไม่มีกากน้ำตาลไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะมีข้าวนะคะ ข้าววันนั้นก็บังเอิญข้าวเหลือกินที่เป็นข้าวที่ดีบริสุทธิ์อยู่นะคะ ก็เลยมาหมักรวมกันกับว่านหางจระเข้นะคะ ก็เลยทิ้งก็ เลยเอาเวลาอยากลด พวกสะระแหน่พวกต้นไม้ไอ้ต่างๆ เป็นไม้ดอกไม้ประดับของไอ้อิงนะคะ อิงก็จะมาตักน้ำตรงถังนี้นะคะ ในช่วงระยะหลังๆนี้นะคะ ก็คือไม่ได้ดูนะคะ ไม่ได้เอาน้ำหมักตัวนี้มาใช้ประโยชน์นะคะ ก็เลยมาเปิดถังดูนะคะ พอมาเปิดถังดูก็มาเจอของสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็เอ๊ะ ไอ้อิงก็ แปลกใจนะคะ เอ๊ะ คืออะไร ทำไมเกิดเป็นดอกเป็นช่ออย่างนี้นะคะ ก็เลยจับพลิกมาดูนะคะ ก็เลยเอาขึ้นมาอย่างนี้ ก็เลยจะเป็นเป็นในลักษณะนี้นะคะ อันนี้เอาขึ้นมาจากน้ำตรงนี้แล้วค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอันนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ เป็นสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาดูกันข้างนอกใกล้ๆเลยนะคะ ว่า มันคืออะไรนะคะ เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ ในถังน้ำหมักของอาอิงตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นถังพลาสติกแค่เป็นถังน้ำนะคะ ถังน้ำที่เป็นถังน้ำเก่านะคะ ก็เลยเอามาทำถังน้ำหมักค่ะ ก็น่า น่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ แปลกประหลาดมากๆเลย เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะ จะเป็นเหมือนกับช่อดอก จะ จะดอกอะไรดี บอกไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆช่วยกันนะคะ เนี่ยจะเกิดมาจะ ก็จะได้กลิ่นของน้ำหมักนิดๆนะคะ ตุๆค่ะ อันนี้ก็เกิดเนี่ย อันนี้จะขึ้นมาอีกอันนะคะ สวย สวยงามมากนะคะ สวยจริงๆ เห็นไหมเป็นช่อ เป็นช่อ เหมือนกับอะไร เหมือนกับสาหร่ายในทะเลนะคะ เนาะ ว่าไหม ค่ะมองย้อนหลังดูนะคะอาอิงเคยได้ไปเที่ยว ที่แถวระยอง ที่ หาดแม่พิมพ์นะคะ เคยได้ไปเที่ยวนะคะ ไป จะเป็นที่ กลางทะเลจะมีพวกไอ สาหร่ายมีพวกอ่า อะไรนะปะการังใช่ไหมคะปะการังเนาะใต้น้ำเนี่ยเคยเคยเคยลงไปถึงจุดนั้นนะคะ เห็นเห็นสาหร่ายเห็นอ่าปะการังอยู่ใต้น้ำนึกสภาพค่ะ มันคล้ายกันไหมคะ เนาะว่าไหมท่านผู้ชมดูในลักษณะเนาะนี่ เหมือนปะการังเลยนะคะอ๋อมีน่าล่ะ ถึงเกิดมาโดยธรรมชาติในใต้น้ำนะคะ อันนี้ในถังน้ำหมักของอาหญิงนะคะ ซึ่งมีข้าว ข้าวนะคะ ข้าวข้าวที่เราเหลือกินแบบแบบสะอาดค่ะ แบบไม่สกปรกนะคะ แบบสะอาดก็เลยคิดว่าเอามาทำ น้ำหมักกับว่านหางจระเข้ดูนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ เนาะสวยเนาะเหมือนปะการังจริงๆแหละนึกได้แล้ว นึกได้ได้แล้วเหมือนปะการังเลยนะคะ สวยมากแล้วอันนี้ยิ่งเป็นทรงกลม เป็นทรงกลมสวยงามมากนะคะ อืมค่ะก็ค่ะก็ก็วิเคราะห์ด้วยกันนะคะ มันคืออะไรค่ะ วันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ เอามาให้ท่านผู้ชมดูด้วยกันนะคะ มันคืออะไรนะคะ มันเหมือนปะการังมากนะคะ ค่ะนี่ค่ะขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อลืมให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ โชคดีมีชัยตลอดไปนะคะ